สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลจะได้ตัวอาลันบาเรราเข้าสู่ทีม และมีคำยืนยันว่าการเจรจาในเดียวนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับที่ณตอนนี้มีความชัดเจนแล้วว่าทีมของพวกเรานั้นกำลังเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมเป็นรายแรกในยุคการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาร์เนอ สล็อตหลังจากที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นัก ว่าวัตรุอันโดที่มีอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนั้นจะสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีและยืนระยะได้ตลอดทั้งฤดูกาลเหมือนกับช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาอีกทั้งทางด้านของสเตฟานบาเซติกองกลางดาวรุ่งนั้นมีการบาดเจ็บรบกวนมาอย่างยาวนานจนทำให้ยังไม่สามารถเห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ว่าจะยังคงเป็นผู้เล่นฝีเท้าดีเหมือนกับช่วงก่อนที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหรือไม่ โดยตามการรายงานล่าสุดนะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้มาอ้างว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้จากการเจรจาเป็นการภายในกับผู้บริหารสโมสรปอร์โต้เป็นที่ลงรอยแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับโอกาสในการทำข้อตกลงเพื่อคว้าตัวอาลันบาเรรากองกลางชาวอาร์เจนตินาที่ถูกยกย่องว่าเป็นฮาเวียร์มาสเคราโนคนต่อไปเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับยืนยันว่าอลันบาเรราคือเป้าหมายการเสริมทัพที่สำคัญของพวกเขาและพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพ และณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจในตัวของแอนเดอร์สันกองกลางของอตาลันตาเป็นอย่างมากและเตรียมที่จะทุ่มค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกองกลางชาวบราซิลรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์แต่ตามการรายงานก็อ้างว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ได้มีการเจรจาในเรื่องการย้ายทีมของอาลันบาเรร่าไปพร้อมๆกันกับดีลของเอเดอร์สันเพียงแต่ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะคว้าตัวเอเดอร์สันเข้าสู่ทีมในราคา สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือว่าจะยอมเพิ่มเงินอีก ยี่สิบสอง ล้านปอนด์รวมไปเป็น หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อไปคว้าตัวอาลันบาเรร่ามาร่วมทีม โดยอาลันบาเรร่าถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของยุโรปในฤดูกาลนี้หลังจากลงสนามให้กับปอร์โต้ไปทั้งสิ้น สี่สิบสาม เกมในทุกรายการทั้งที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นแต่นักเตะรายนี้ก็กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของปอร์โต้ในทันทีและด้วยสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับฮาเวียร์ มาสเคราโนอดีตกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก อีกทั้งการที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เคยออกมาแนะนำให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมตั้งแต่สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับโบคาจูเนียร์ทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังที่จะต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะคว้าตัวอาลันบาเรล่าหรือว่าแอนเดอร์สันเข้าสู่ทีมและเพื่อนๆล่ะครับอยากจะให้ลิเวอร์พูลของเรานั้นคว้าตัวนักเตะคนไหนเข้าสู่ทีมจากตัวเลือกนักเตะทั้งสองรายนี้นะครับ แกเรธ เซาเกตยืนยันว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนต้องรับสภาพให้ได้เพราะอาจจะไม่ใช่ สิบเอ็ด ตัวเลือกแรกภายในทีมของเขา แกเรธ เซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดโดยอ้างว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่ใช่นักเตะตัวเลือกแรกที่จะได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงภายในนามทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมัน นั่นก็เพราะว่าทีมชาติอังกฤษนั้นเพิ่งจะรับการเปลี่ยนแปลงให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนลงเล่นในตำแหน่งกองกลางของทีมแต่อย่างไรก็ตามทีมชาติอังกฤษนั้นจำเป็นจะต้องใช้แผนการเล่นแบบเดิมเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ค่อยมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอีกครั้งภายหลังถ้าหากส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนลงสนามในฐานะตัวเปลี่ยนเกมโดยแกเรธ เซาเกตกล่าวว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกับการเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นั้นถือได้ว่าเป็นบทบาทที่ตัวของคนนั้นเพิ่งค้นพบได้ไม่นานและเราก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมทีมอะไรมากนักเพื่อให้แผนการเล่นที่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเป็นแกนหลักของทีมนั่นให้สมบูรณ์แบบและพร้อมใช้งานในทันทีผมรู้ดีว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเป็นนักเตะที่กระหายในชัยชนะและต้องการลงเล่นให้กับทีมมากแค่ไหนแต่ผมก็ได้เตรียมแผนการเล่นที่มีตัวเขาที่เป็นผู้เล่นตัวหลักเอาไว้แล้วแต่ทีมชาติอังกฤษจะไม่ออกสตาร์ทด้วยแผนการเล่นดังกล่าวนี้ตั้งแต่นาทีแรกอย่างแน่นอน แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเขาในนัดที่ผ่านๆมานั้นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลจำนวนมากต้องตื่นตะลึงและมีเสียงเรียกร้องจำนวนมากให้ผมส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนลงเล่นตั้งแต่นาทีแรกในฐานะผู้เล่นกองกลางคนใหม่ของทีมแต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับผมมองว่ามันยังไม่ถึงเวลาและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะต้องรับสภาพไม่ได้กับการถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้และผมก็รู้ดีว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเป็นนักเตะที่มีความสามารถมากแค่ไหนดังนั้นเขาน่าจะเหมาะสมกับการเป็นนักเตะตัวเป็นเกมมากกว่าและผมก็เชื่อมั่นว่าการส่งเขาลงเล่นในช่วงครึ่งเวลาหลังนั้นน่าจะเป็นผลดีกว่าที่จะส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรก ส่วนตัวของผมนั้นนะครับก็ได้บอกเรื่องนี้ให้กับตัวนักเตะได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามผมก็ยืนยันไปกับเขาแล้วนะครับว่าเขาคือนักเตะที่มีส่วนสำคัญกับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาจะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนและมันก็จะเป็นเรื่องที่แตกต่างจากศึกฟุตบอลโลกเมื่อครั้งก่อนที่ตัวเขาไม่ได้ถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและสำหรับแฟนๆของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่านักเตะรายนี้จะไม่ใช่ผู้เล่นตัวจริงในทีมของเขาในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ว้ายว่าไปทั่วทีบสื่อสเปนมโนไปไกลมากเลยนะฮะว่าเรอัลมาดริดเล็งส่งโรดริโก้แลกตัวกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนในช่วงซัมเมอร์นี้เลย สโมสรลิเวอร์พูลที่ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของโรดริโก้ส่วนหน้าหมายเลขสิบของทีมชาติบราซิลเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากดันได้รับทราบการมาถึงของคลียันเอ็มบัปเป้และเฮนริก ดาวรุ่งความสามารถสูงชาวบราซิลก็กำลังจะทำให้ตัวของเขานั้นหมดโอกาสที่จะได้ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดอีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะว่าไม่เหลือพื้นที่ว่างในตำแหน่งกองหน้าให้กับตัวเขาอีกต่อไปแล้วดังนั้นการย้ายออกจากเรอัลมาดริดเพื่อไปเติบโตกับสโมสรอื่นนั้นคือสิ่งที่เรอัลมาดริดกำลังเล็งอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยรายงานล่าสุดนะครับมาจากเอลนาซิโอนาลสื่อของสเปนได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดทีมแชมป์ลาลิกาสเปนและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดนั้นกำลังเตรียมที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในตำแหน่งกองหน้าของทีมนั้นปล่อยตัวโรดริโกออกจากทีมหลังจากที่ทีมราชันชุดขาวนั้นรู้ดีว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวโรดริโกเข้าสู่ทีมโดยทีมโลสบังโกสรายนี้ยังยืนยันว่าโรดริโกนั้นสามารถย้ายทีมได้ในทันทีนั่นก็เพราะว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้นั้นถูกยกให้เป็นกองหน้าตัวจริงของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเขาเดินทางมาถึงถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลแน่นอนว่าโรดริโกจะถูกเลื่อนให้ไปเป็นผู้เล่นตัวสำรองในทันทีโดยณตอนนี้ทางเรอัลมาดริดนั้นก็ได้ตั้งราคาขายโรดริโกเอาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือแปดสิบห้าล้านปอนด์และเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของลิเวอร์พูลที่อยากจะได้ตัวโรดริโกไปร่วมทีมนั้นทางเรอัลมาดริดยินดีที่จะแลกตัว โรดริโกกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแบบหนึ่งต่อหนึ่งโดยไม่มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในดีลนี้นั่นก็เพราะว่าเป็นที่รู้กันดีว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนและอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมาก โดยสื่อรายนี้ยังอ้างต่อไปนะครับว่าตอนนี้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนได้เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการแลกตัวกับโรดริโกนั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลได้กำไรมหาศาลสำหรับดีลนี้นั่นก็เพราะว่านักเตะจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและจะมีราคาที่ถูกลงเป็นอย่างมากดังนั้นการส่งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่มีค่าตัวไม่ถึงห้าสิบล้านปอนด์มาแลกกับโรดริโกที่มีค่าตัวแปดสิบห้าล้านปอนด์นั้นถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าข่าวดังกล่าวนี้เป็นเพียงแค่ข่าวมโนของสื่อจากสเปนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่มีทางที่จะปล่อยตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากวิธีไหนก็ตามทีดังนั้นข่าวนี้ให้มองเป็นข่าวสีสันตลกๆและอย่าหลงเชื่อกันนะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงและดีลนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โห ก็ว่าเป็นตัวหัวนะครับพอมันพี่น้อง ฟลอเรนเวิร์ตตัวเลือกในฝันของลิเวอร์พูลฟลอเรนเวิร์ตคือหนึ่งในนักเตะที่ทั้งอาร์เนอร์สล็อตและลิเวอร์พูลใฝ่ฝันที่อยากจะได้ตัวมาร่วมทีมด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยก็ทำไปถึง สิบแปด ลูกและ ยี่สิบ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมแต่ความสนใจจากเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรปทีมปัจจุบันอาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับอุปสรรคตามการรายงานของสื่อสเปนระบุว่ามีข้อตกลงเบื้องต้นที่ฟลอเรนเวิร์ตจะย้ายไปร่วมทีมราชชุดขาวในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ไม่ใช่แค่เรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับที่เป็นอุปสรรคแต่ทางเลเวอร์คูเซ่นก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยฟลอเรนเวิร์ตออกจากทีมไปง่ายๆผู้บริหารของสโมสรยืนยันว่าฟลอเรนเวิร์ตมีความสุขดีกับทีมและจะอยู่พัฒนาฝีเท้าต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับฟลอเรนเวิร์ตพิสูจน์ให้แล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่หลากหลายและจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติเยอรมนีในการสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ส่วนสโมสรเลเวอร์คูเซ่นจากการคุมทีมภายใต้การคุมทัพของชาบีอลอนโซเขาก็พัฒนาฝีเท้าดีขึ้นมาก และสล็อตก็มองเห็นว่าเขาจะเข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีด้วยที่เฟเยนูร์ดสล็อตใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เมื่อครอบครองบอลและ สี่ สี่ สอง เมื่อตั้งรับซึ่งฟลอเรนเวิร์ตจะเหมาะกับบทบาทกองกลางตัวรุกหรือกองหน้าตัวที่สองด้วยความสามารถในการจ่ายบอลและการหาพื้นที่ว่างฟลอเรนเวิร์ตอาจเป็นนักเตะคนเดียวที่ตอบโจทย์ถึงความต้องการของสล็อตในตำแหน่งนี้ ในเกมสำคัญที่เบอร์เลเวอร์คูเซ่นชนะไบเอิร์นมิวนิก สามศูนย์ ฟลอเรนเวิร์ตก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นในตำแหน่งกองหน้าซึ่งแสดงว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทในทีมลิเวอร์พูลของสล็อตได้อย่างแน่นอนนะฮะ เอนโดกับความฝันโอลิมปิกลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยตัวกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นหรือไม่ ตามการรายงานจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตนิปปอนของญี่ปุ่น วาโตรุเอนโด กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นในวัย สามสิบเอ็ด ปี และสหพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นกำลังพยายามเจรจากับสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อขออนุญาตให้เอนโดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสในปีนี้ เอนโดรับการคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในสามผู้เล่นที่อายุเกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะถูกเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติญี่ปุ่นในการแข่งขันฟุตบอลชายโอลิมปิกซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึงวันที่ เก้า สิงหาคม อย่างไรก็ตามนะครับการเข้าร่วมโอลิมปิกของเอนโดอาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมความพร้อมของลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตหากทีมชาติญี่ปุ่นผ่านก็ถึงรอบชิงชนะเลิศ เอนโดพลาดโอกาสการฝึกซ้อมและเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดของลิเวอร์พูลและอาจไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สถานการณ์นี้สร้างความกังวลให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนื่องจากเอนโดเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีมการขาดเอนโดไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผลงานของทีมในช่วงต้นฤดูกาลขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรแต่คาดการณ์ว่าจะมีการเจรจาอย่างเข้มข้นระหว่างสโมสรกับสหพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นและตัวเอนโดเองเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายการตัดสินใจของลิเวอร์พูลจะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของเอนโดในนามทีมชาติและความพร้อมของลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาลใหม่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตารอการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ แฟนลิเวอร์พูลยกเอนโดสร้างแรงบันดาลใจให้แข้งในญี่ปุ่นได้ดี เหมือนกูรูไลฟ์โค้ช ไซมอนทาแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นระบุว่าวาตารุเอนโดได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเป็นนักเตะอาชีพในบ้านเกิดได้เป็นอย่างดีหลังจากเอนโดทั้งเขียนหนังสือและทำคลิปที่เจาะลึกรายละเอียดในเกมต่างๆไซมอนทาแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นกล่าวยกย่องวาตารุเอนโดว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ดีมากๆในแดนอาทิตย์อุทัยทั้งจากการเขียนหนังสือและการทำ vlog เอนโดมีแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ซึ่งเขาก็มักจะทำคลิปและบทความลงบนแพลตฟอร์มดังกล่าวเป็นประจำนอกจากนี้เขายังเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า ดูส อีกด้วยโดยมีคำบรรยายเอาไว้อีกนะครับว่าวิธีคิด สามสิบ วิธีที่ไม่ต้องการคำตอบที่ถูกต้อง ไซมอนทานะครับซึ่งมีช่อง YouTube ของตัวเองที่มีชื่อว่า Liverpool Fan in Japan นั้นเผยกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลว่าเขาเหมือนกับกูรูทางด้านไลฟ์โค้ชเลยที่ผ่านมามีนักเตะหลายคนที่เขียนหนังสืออัดชีวประวัติของตัวเองและแบ่งปันเรื่องราวการค้าแข่งของพวกเขาหลายเรื่องผ่านทางหนังสือแต่ในแง่ของตัวตนในโลกออนไลน์และการแบ่งปันรายละเอียดต่างๆรวมถึงพวกเรื่องส่วนตัวแล้วนะผมนึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครที่ทำถึงขนาดเอนโดบ้างเอนโดมีกลุ่มผู้ติดตามของเขาและทำวิดีโอเกินหนึ่งร้อยคลิปโดยบางคลิปก็ยาวมากๆอย่างเช่นหนึ่งหรือสองชั่วโมงส่วนบางอันก็สั้นสุดๆเขาอยากแบ่งปันเรื่องทุกๆเรื่องดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะตามรอยเอนโดก็จะได้รู้ถึงความจริงที่เกี่ยวกับมันไม่ใช่มีแต่เรื่องที่น่าดึงดูดและสวยงามแค่ด้านเดียวใน vlog ของเขาเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะมาจากไหนหรือมีชื่อเสียงหรือเปล่าทางด้านยูมิโกะทามารุแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกคนที่อยู่ในญี่ปุ่นกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่นักฟุตบอลลงลึกถึงรายละเอียดในทุกเกมที่ตัวเองลงเล่นเยอะขนาดนี้และทุกเรื่องที่เขาพูดมันก็น่าสนใจสุดๆฉันไม่เคยได้ยินการวิเคราะห์เกมที่รายละเอียดแบบนี้จากนักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆเลยแถมเขายังมีความจำที่ดีมากๆด้วยรวมถึงจำรายละเอียดทุกอย่างได้อย่างชัดเจนสุดๆฉันคิดว่าเขามีอิทธิพลอย่างมากกับนักเตะหลายคนในญี่ปุ่นและเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนเหล่านั้นอย่างสูงเช่นกัน บาร์ซ่าสะดุ้งหงตั้งค่าตัวดีเอสสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร อาสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยหลุยส์ดิอาซแข้งตัวรุกออกจากทีมแต่หากใครต้องการก็ต้องจ่ายมาที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแข้งในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจากปอร์โตมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง และลงสนามไปแล้วถึง เก้าสิบแปด เกมในทุกรายการทำไป ยี่สิบสี่ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมเจเก่งครับก่อนหน้านี้ก็มีการคาดเดาเรื่องอนาคตของนักเตะที่พร้อมขึ้นมาเป็นตัวเอกของหงแดงแทนที่โมฮาเหม็ดซาลาห์ที่มีข่าวการย้ายทีมอย่างหนักแต่หากสตาร์ทีมชาติอียิปต์ก็อยู่ต่อก็พร้อมไปโดดเด่นที่อื่นด้วยข่าวที่ออกมาก็ทำให้เจ้าตัวถูกโยงกับบาซ่ารวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังมองหาตัวแทนกิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งจากรายงานของสื่อแดงแดนกระทิงดุสเปนระบุว่าลิเวอร์พูลไม่ได้อยากขายแต่หากใครต้องการที่จะได้ตัวดีเอสก็ต้องจ่ายมาที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะฮะ หลุยส์ ดิอาซเรียกร้องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพื่อหวังค่าเหนื่อยที่ทัดเทียมกับแข้งดัง หงแดงลังเลท่ามกลางข่าวลือบาร์ซ่าจ้องคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซนะครับปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลและมีรายงานมาว่าเจ้าตัวต้องการสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดพร้อมเรียกร้องค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นเพื่อให้ได้ทัดเทียมกับนักเตะตัวหลักคนอื่นๆภายในทีม ดิอาซนะครับซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยเพียงแค่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับน้อยกว่านักเตะหลายคนภายในทีมชุดใหญ่รวมถึงแอเรียนผู้รักษาประตูมือสามที่ไม่เคยได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำทำให้ดาวเตะชาวโคลอมเบียรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับการยกย่องอย่างสมบูรณ์และเหมาะสม โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะเปิดเผยว่าดิอาซต้องการอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแต่ก็ต้องได้รับการตอบแทนที่สะท้อนถึงความสำคัญที่เขามีต่อทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอเรียกร้องของดิอาซเนื่องจากสโมสรกำลังอยู่ในช่วงปรับโครงสร้างทีมและต้องการพิจารณาเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวดิอาซซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเร่งตัดสินใจสถานการณ์ดังกล่าวสร้างความกดดันให้กับทั้งสองฝ่ายโดยดิอาซต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองและค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นขณะที่ลิเวอร์พูลก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการรักษานักเตะคนสำคัญเอาไว้กับการบริหารจัดการทางด้านการเงินของสโมสร อนาคตของหลุยส์ ดิอาซจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่อทิศทางของนักเตะและสโมสรนะฮะโอ้ ให้ไปเลยนะครับ แสนห้าหรือแสนหกนี่ให้ไปเลยนะฮะโอ้โหอยากขี้เหนียวครับนักเตะเป็นตัวแบกของทีมอยู่เหมือนกันนะครับดีแอสเนี่ย ซึ่งตอนนี้ได้ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับท่านผู้ชม น้อยกว่าเอเรียนอีกนะครับผู้รักษาประตูที่ไม่ได้ลงสนามเลยด้วยซ้ำนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเลยล่ะครับ อยากจะเพิ่มค่าเหนื่อยหลุยส์ดีแอสหรืออยากจะ ขายไปก็พิมพ์มาบอกกันได้เลยนะฮะใต้คอมเมนต์นี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สิบมิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ